ฝันเห็นแฟนเก่าของแฟนเรา ฝันแบบนี้รู้สึกตื่นมาเราจะไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะ มันจะมีความระแวงเกิดขึ้นแล้ว แต่อย่าเพิ่งคิดมากค่ะ มาฟังกันก่อนค่ะ ว่าอาจารย์รักษณ์จะทำนายความฝันแบบนี้ว่าอย่างไรบ้าง โบราณท่านว่าไว้นะคะ ว่าฝันแบบนี้นะ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นักนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการคบค้าสมาคมกับผู้คนมากหน้าหลายตา การที่เราต้องเข้าสังคมเนี่ย เราจะไปเจอกับสถานการณ์หรือคำพูดคำจาที่รู้สึกว่าไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่นัก คนต่างๆจะปฏิบัติกับเราอย่างไม่ค่อยน่ารักอะค่ะนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามากระทบจิตใจกับเรา นะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้เลยทีเดียว ต้องทำใจนิดหนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องเก่าๆ สิ่งเก่าๆที่เงียบหายไปเนี่ย มันจะกลับเข้ามาให้เราต้องแก้ไข ถามถึงโชคลาภพอมีให้เห็นบ้างค่ะ ไม่มากนัก ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ต้องระมัดระวังการปะทะคารมกับแฟนหรือคนเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดใกล้ตัว ในเรื่องของการงานค่ะ ต้องห่างๆผู้ใหญ่ไว้สักนิดนึงนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะผิดใจกันได้ ตัวงานนะคะ ก็ไม่เป็นไปอย่างเป้าหมายที่เราวางไว้ ถ้าฝันว่าแฟนเราเนี่ยกลับไปคบกับแฟนเก่า อันนี้จะสื่อถึงข่าวคราวต่างๆที่คุณกำลังรอจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ ทำให้เราได้ตัดสินใจในสิ่งต่างๆได้ เรื่องของการงานค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดี หากคุณมีลูกหนี้อยู่นะคะ หรือกำลังตามเงินเก่าอยู่ เงินมรดกต่างๆ ก็จะได้คืนด้วยเช่นกัน เลขเด่นค่ะ มีเลขศูนย์ เลขเก้า แล้วก็เลขสี่ เลขรอง สาม สาม เจ็ด ห้า เก้า แปด หก สาม หก แปด สอง สาม
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store